ผ้ามันขาวไปลูกผ้า
มัน
มันสีขาว
อืม
เกินมันไม่ใช่ผ้าที่อยู่ในน้ำสามวันสามคืน
ใช
มันต้องมอก่มอกมอมมอมแล้วคลุกโคลนคลุกทรายคลุกอะไรมาเยอะแยะแต่นี่มันขาวจั๊วะ
อืม
นี่พวกเราดูพร้อมกันนะครับมันมีรอยเป็นดวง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 เล็กๆเนี่ยสีขาวนะฮะแล้วเราไปเปรียบเทียบกับผ้าที่น้องแตงโมใส่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหกห้าพร้อมกันนะครับ
สิ่งที่บางแจ็คพูดเนี่ยนะผมมองว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะไม่มีเรื่องจริงอะเลขารัฐมนตรียุติธรรมโทรมาคุยกับผม บอกว่าไอ้ไอ้ผ้าที่มีสายคาดสายตัวคาดมันยังอยู่กับที่ศพอยู่เลย
ดูดูตรงเอวมีระบายเห็นไหมเป็นดวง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 เออคล้ายๆกันนะ
มันก็อย่ามาเมคมาเมคอะไรอย่ามายุ่งกับคุณแม่อย่ามายุ่งกับครอบครัวคุณแม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับครอบครัวอย่ามายุ่งกับลูกคุณแม่ถ้ามันมาก้าวก่ายมากกว่านี้แบบก้าวก่ายครอบครัวคุณแม่มากกว่านี้ก็จะโดนกฤษณะคุณแม่ก็ไม่ได้ห้ามแล้วอยากทำอะไรทำไปเลยก็ไปอยู่กับสสเต้ก็ไปช่วยกันทำงานก็ดีแล้วคุณแม่บอกดีแล้วช่วยช่วยกันหาหลักฐานน่ะดีแล้ว
อืม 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 อืม
ก็ให้เขาทำไปไม่ห้าม
แต่ ใช
แต่กระโป่ รงตัวนี้มันต้องเกิดขึ้นสดๆดีนะผ้ามันขาวไปลูกผ้า
มัน
มันสีขาว
อืม
เกินมันไม่ใช่ผ้าที่อยู่ในน้ำสามวันสามคืน
ใช
มันต้องมอก่มอกมอมมอมแล้วคลุกโคลนคลุกทรายคลุกอะไรมาเยอะแยะแต่นี่มันขาวจั๊วะ
อืม ส
ถ้าทุกช่องนำเสนอข่าวบางแจ็คเนี่ย
ครับ
คนก็จะไปดูถูกไหมคนก็จะดูข่าวบางแจ็คใครได้ดูใครได้รู้จักใครได้เห็นไอ้เรื่องประหลาดประหลาดที่มันเมคขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
เราไปเสียเวลาค่าสื่อค่าโฆษณาที่จะต้องลงทีวีเนี่ยเป็นเงินเป็นแสนเป็นหลักแสนเพื่อเอาไอ้คนนี้มาออกหน้าสื่อเหรอมันไร้สาระมันไม่ใช่ความจริงสักเรื่องเดียวอะแต่ก็ไม่อยากไปถือโทษโกรธมันหรอกนะแต่ถ้ามันมาก้าวก่ายมากกว่านี้แบบก้าวก่ายครอบครัวคุณแม่มากกว่านี้ก็จะโดน
อืม อืม เพราะว่าเขาวุ่นวายกับครอบคนในครอบครัวด้วยใช่เปล่าแม่
จะโดน ใช่ไงพี่ต่อยอ่ะ
เออ พี่ต๋อย
พี่ต่อยอะโดน
อืม
แล้วพี่ต่อยพอดีต้องไปทำงานไม่มีเวลาพูดก็ให้ลูกลูกสะใภ้คุณแม่พูด
อืม ได้
ลูกสะใภ้ก็บอกมันฟังไม่รู้เรื่องนะคุณแม่ว่ามันพูดอะไรอ่ะเออแล้วมันก็แบบว่ามีหลักฐานมันบอกมันมีหลักฐานสำคัญจะให้
อืม
ก็ไม่อยากป่านนี้ยังไม่เห็นได้เลยหลักฐานสำคัญนะ
อืม
คุณแม่ก็จะพูดอย่างเงี้ยว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่
จ้ะ
มันของปลอม มันขาวเกินไป
อา เออ
นะแล้วมันก็อย่ามาเมคมาเมคอะไรอย่ามายุ่งกับคุณแม่อย่ามายุ่งกับครอบครัวคุณแม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับครอบครัวอย่ามายุ่งกับลูกคุณแม่
ค่ะ อืม ใช่คุณแม่
อย่ามาเข้าถึงครอบครัวคุณจะไปได้เบอร์โทรศัพท์มาจากไหนก็ตามอ่ะ แต่คุณต้องลบเบอร์พวกนี้ออกไปจากสมองเลย
เนี่ยเรา อืม
เขาก็บอกมีหลักฐานใหม่นะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนยังไงนะครับแต่พอพูดถึงเรื่องบางแจ็คแล้วเนี่ยผมก็หมดความศรัทธาเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางแจ็คก็ไป ให้สัมภาษณ์ทีวีช่องหนึ่งว่าคุณแม่จะฟ้อง ทนายตั้มนะโดยบอกว่าคุยกับคุณแม่แล้ว นะซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่มี นะครับก็เป็นความเท็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บางแจ็คพูดเนี่ยนะผมมองว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะไม่มีเรื่องจริง นะครับตั้งแต่เท่าที่รู้จักมานะมีแต่เรื่องโกหก ผมผมเชื่อว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นเลยเพราะว่าผ้าเนี่ยถ้ามันตกอยู่ในน้ำนะพอดีผมคุยกับหมอเนี่ย ถ้ามันตกอยู่ในน้ำเนี่ยผ้ามันสภาพมันจะทรุดโทรมเลยมากไม่ใช่ขาวใสงั้น เลขารัฐมนตรียุติธรรม โทรมาคุยกับผม บอกว่าไอ้ไอ้ผ้าที่มันมีสายคาดสายตัวคาดมันยังอยู่กับที่ศพอยู่เลย นะเพราะ หมอสราวุธเนี่ยเป็นคนไปตรวจพิสูจน์ครั้งแรกก็ยังมีท่านธนกิจบอกยังมียังมีสายอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ผ้าที่นี้มันก็เป็นเรื่องโกหก เรามันไม่ใช่ผู้เสียหายนะนะครับมันน่าจะเป็นหน้าที่ของตำรวจหรือประชาชนใครก็ได้ไปแจ้งความ เพราะมันลักษณะเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จ นะครับแล้วก็ประชาชนก็หลงเชื่อแตกตื่นอะไรไปหมด นะมาตราสิบสี่ นะครับก็ก็ฝากตำรวจดำเนินการหรือฝากผู้เกี่ยวข้อง มันเป็นเรื่องโกหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบางแจ็คนี่ดำเนินคดีไปก็เสียเวลานะเขาอยู่ต่างประเทศไม่ได้เข้ามาก็ลำบากมีทางเดียวก็คืออย่าไปยุ่งเขา นะอย่าไปนำเสนอข่าวอย่าไปอะไรต่างๆเนี้ย นะนะครับนะก็ใครที่เกี่ยวข้องมันดูแล้วไม่น่าจะไปสนับสนุนเรื่องมันรู้ๆอยู่แล้วว่ามันเรื่องโกหก